ในโลกยุคดิจิตอลที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดแบบนี้ เอาจริง ๆ นะครับ หลายคนคงรู้สึกเหมือนกันเป๊ะๆเลยว่า เฮ้ยทำไมสมาธิเรามันสั้นลงทุกวันๆ การที่จะจดจ่อกับอะไรสักอย่างนานๆ เนี่ย โห มันกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ เป็นกันไหมครับ แบบว่าตั้งใจจะทำงานชิ้นนี้ให้เสร็จนะ แต่พอหันมาอีกที อ้าว เผลอไถมือถือไปเป็นชั่วโมงแล้ว หรือแบบอ่านหนังสือได้ไม่กี่หน้าเอง ใจก็ลอยไปคิดเรื่องอื่นซะแล้ว ความรู้สึกแบบนี้ครับ ต้องบอกว่ามันกำลังจะกลายเป็นเรื่องปกติของคนยุคนี้ไปแล้วจริง ๆ นะครับ อาการพวกนี้นะครับ ไม่ต้องคิดว่ามันเป็นความล้มเหลวส่วนตัวเลยนะ จริง ๆ แล้วมันคือความท้าทายที่เราเจอเหมือนเหมือนกันหมด ในยุคนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการผัดวันประกันพรุ่งทำของหายบ่อยๆ หรือนั่งประชุมอยู่ดีๆ ใจก็ลอยไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ทั้งหมดเนี้ยแหละครับ คือสัญญาณเตือนว่าสมองของเราอ่ากำลังต้องการการฝึกฝน เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าอาการมันเป็นยังไง ทีนี้ก็ถึงเวลามาเจาะลึกกันถึงต้นตอของมันเลยดีกว่า ว่า เอ๊ะ ไอ้เบื้องหลังความรู้สึกวอกแวกเนี่ย มันมีกลไกอะไรในสมองของเราทำงานอยู่กันแน่นะ อยากให้ลองนึกภาพตามนะครับ ไอ้เจ้า ดี เอ็ม เอ็น เนี่ย มันก็เหมือนกับ Screen Saver ของสมองเราเลย คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้ใช้สมาธิกับเรื่องตรงหน้าแบบจังๆนะคะ โหมดนี้มันจะเปิดทำงานขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็พาความคิดเราล่องลอยไป เดี๋ยวก็ไปเรื่องอดีต เดี๋ยวก็ไปเรื่องอนาคต วนไปวนมาอยู่อย่างนั้นแหละครับ ทีนี้ครับจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ไอ้โหมด Autopilot ที่ว่าเนี่ย มันดันกินพลังงานสมองแบบมหาศาลเลยนะครับ คือมีงานวิจัยบอกว่ามันใช้พลังงานไปถึง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เนี่ยแหละครับคือสาเหตุว่าทำไมเวลาที่เราใจลอยหรือคิดฟุ้งซ่านไปทั้งวัน ถึงได้รู้สึกเหนื่อยแบบสมองล้าสุดๆ ไปเลย พอเอามาเทียบกันแบบนี้ โอ้โห เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่า สมองสองสถานะเนี้ยมันต่างกันแค่ไหน การที่เราฝึกให้สมองอยู่ในโหมดจดจ่อได้บ่อยขึ้นเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่ช่วยให้เราทำงานเสร็จนะครับ แต่มันคือการประหยัดพลังงานสมองแบบมหาศาลเลย แถมยังทำให้จิตใจเราปลอดโปร่งขึ้นอีกด้วย มาดูกลไกที่น่าสนใจอีกตอนหนึ่งครับ เขาเรียกว่า attentional blink หรือถ้าแปลตรงๆก็คือสมาธิกระพริบนั่นเอง นี่แหละครับคือคำตอบว่าทำไมสมาธิของเรามันถึงไม่ต่อเนื่องเป็นเส้นตรง แต่กลับไปเหมือนภาพที่มันติดติดดับดับๆ เป็นช่วงสั้นๆ ที่เราเหมือนจะเหม่อไปแวบหนึ่ง ต้องบอกก่อนว่าไอ้การกระพริบที่ว่าเนี้ยมันไม่ใช่ข้อบกพร่องของสมองเรานะ แต่มันเป็นธรรมชาติของมันเลยครับ และข่าวดีก็คือเราสามารถฝึกฝนให้การกระพริบเนี้ยมันเกิดน้อยลงได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะช่วยให้เรามีสมาธิที่ต่อเนื่องได้ยาวนานขึ้นครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเข้าใจทฤษฎี เข้าใจกลไกของสมองกันไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือภาคปฏิบัติ เรามาดูวิธีแก้ไขที่เราสามารถทำได้แบบทันทีทันใดกันเลย นี่คือเทคนิคง่าย ๆ ที่จะช่วยดึงสมาธิของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ ในเวลาแค่แป๊บเดียว แล้วเวลาที่ว่าเนี่ยสั้นแบบไม่น่าเชื่อเลยจริง ๆ ครับ มีจิตแพทย์ชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งเขายืนยันเลยนะว่า เราสามารถฝึกสติ แล้วก็ดึงสมาธิกลับมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก ๆ โดยใช้เวลาแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นครับ ซึ่งมีวิธีง่าย ๆ อยู่ สาม วิธีด้วยกัน นี่คือ สาม วิธีที่ต้องบอกว่าง่ายมากๆ แล้วก็สามารถเอาไปแทรกในชีวิตประจำวันได้ตลอดเวลาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน ตอนเดินไปเข้าห้องน้ำ หรือแม้แต่ตอนเริ่มกินข้าว การทำแค่นี้แหละค่ะ มันจะช่วยตัดวงจรการทำงานแบบ autopilot ของสมอง แล้วก็ดึงสติของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้แบบทันทีเลย โอเค การรีเซ็ตสมาธิเมื่อกี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใช้ในแต่ละวัน แต่ถ้าเราอยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงแบบจริง ๆ จัง ๆ ในระยะยาว แล้วก็เราจำเป็นต้องมีการฝึกฝนที่มันลึกลงไปอีกขั้นครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีวิธีไหนบ้างที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อสมาธิของเราให้แข็งแรงขึ้นมาได้อย่างแท้จริง แบบฝึกหัดนี้นะครับ ฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ แค่นับเลขถอยหลังเนี่ยนะ มันจะไปช่วยอะไรได้ แต่เชื่อเถอะครับว่า เบื้องหลังความเรียบง่ายเนี่ย มันคือการออกกำลังกายให้สมองส่วนหน้าของเรา ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมการจดจ่อโดยตรง ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว วิธีการก็ตรงไปตรงมาแบบนี้เลยครับ คือให้นับเลขถอยหลังไปเรื่อยๆ ในใจ แต่หัวใจสำคัญของการฝึกนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะนับไปจนถึงศูนย์ได้หรือเปล่านะครับ แต่มันอยู่ที่กฎสำคัญมากๆ ข้อหนึ่ง ย้ำตรงนี้เลยนะครับว่า ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ การที่เราต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันไม่ใช่ความล้มเหลวเลยนะ แต่มันคือการฝึกที่แท้จริงครับ ทุกๆ ครั้งที่เรารู้ตัวแล้วดึงสติกลับมาที่เลข ร้อย ได้ นั่นแหละครับ คือจังหวะที่กล้ามเนื้อสมาธิของเราได้ออกกำลังแล้วก็แข็งแรงขึ้น ยังไม่หมดครับ ยังมีอีกเทคนิคหนึ่งที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็มีงานวิจัยทางประสาทวิทยารองรับเลยนะ ว่าการฝึกฝนแค่ สิบเจ็ด นาที ในครั้งเดียวก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่วัดผลได้แบบยาวๆ ให้กับสมาธิของเราเลย การฝึกแบบนี้เขาเรียกว่า interoception ครับ หรือพูดง่ายๆ ก็คือการหันกลับมารับรู้สภาวะภายในร่างกายของเราเอง ซึ่งงานวิจัยเขาก็พบว่าการทำแบบนี้แค่ สิบเจ็ด นาทีเนี่ย มันช่วยดึงความสนใจของเราออกจากความคิดฟุ้งซ่าน ให้กลับมาอยู่กับร่างกายที่เป็นปัจจุบัน ซึ่งผลที่ได้ก็คือ มันสามารถลดความถี่ของการเกิด attentional blink หรือสมาธิกระพริบได้แบบเห็นผลชัดเจนเลยทำให้เรามีสมาธิที่จดจ่อได้ยาวนานแล้วก็มั่นคงขึ้นมากครับ โอเคครับ แบบฝึกหัดที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เลย แต่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในระยะยาวนะครับ เราจำเป็นต้องสร้างรากฐานของสุขภาพสมองให้มันแข็งแรงควบคู่กันไปด้วย มันก็เหมือนกับการสร้างตึกนั่นแหละครับ ต่อให้เรามีเครื่องมือที่ดีเลิศแค่ไหน แต่ถ้าเสาหลักของตึกมันไม่แข็งแรง ตึกนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน จิตใจของเราก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ แล้วเสาหลักทั้ง สี่ ที่ว่านี้ก็คือ ปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพ ซึ่งจะช่วยจัดระเบียบความทรงจำ การออกกำลังกายที่ทำให้สมองสดชื่น การได้พูดคุยเจอหน้ากับผู้คน และการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดนี้แหละครับที่ช่วยกระตุ้นให้สมองของเราตื่นตัว แล้วก็ทำงานได้เต็มที่ และสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่อยากให้ได้ติดตัวไปจากการเล่าให้ฟังในครั้งนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงมันเป็นไปได้เสมอครับ สมาธิไม่ใช่สิ่งที่ใครมีหรือไม่มีมาตั้งแต่เกิด แต่มันคือทักษะที่เราทุกคนสามารถสร้างและพัฒนาให้ดีขึ้นได้ ผ่านการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันนะครับ มันชวนให้เรากลับไปนึกถึงเทคนิคที่ง่ายที่สุดที่เราคุยกันไปตอนแรก ไม่ว่าจะเป็นการหายใจ การเดินหรือการกิน ลองเลือกมาสักอย่างหนึ่งครับ แล้วเริ่มต้นทำทันทีหลังจากนี้เลยก็ได้ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันมักจะเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ก้าวแรกเสมอครับ